ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง G325 Special Big Scooter สไตล์คลาสสิกที่ผมได้เคยรายงานข่าวไปในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ว่าจนถึงขณะนี้เรื่องราวไปถึงไหนจะมีการเปิดตัวจริงหรือไม่ ย้อนหลังกลับไปในงาน ICMA Show 2019 ระหว่างวันที่ 5-10 พฤศจิกายน 2562 หรือเมื่อ 2 ปี 3 เดือนที่ผ่านมา Lambretta ได้เปิดบูธอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการแนะนำรถต้นแบบ G325 Special โดยทางผู้บริหารของ Lambretta ประกาศกับสื่อมวลชนว่า จะเป็นการกลับมาเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแบรนด์ Lambretta ในปี 2028 หรือว่าพ.ศ. 2571 โดย G325 Special คันนี้จะมีแผนการเปิดตัวอย่างแท้จริง ในอีก 1 หรือ 2 ปีถัดมา แต่ปรากฏว่า Lambretta ค่อนข้างจะโชคร้ายครับ ตลอดปี 2020 หรือว่าพ.ศ. 2563 โควิด -19 ระบาดทั่วยุโรป โดยเฉพาะในอิตาลีเศรษฐกิจพังพินาศ ทุกอุตสาหกรรมมีการถดถอย เพราะว่าคนไม่สามารถออกจากบ้านได้ งาน ICMA Show 2020 ก็ถูกยกเลิกการจัดไปอย่างน่าเสียดาย ต่อเนื่องถึงปี 2021 ก็คือพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา โควิด -19 ยังคงระบาดไปทั่วโลก แม้ว่าจะมีการจัดงาน ICMA Show 2021 แต่ว่า Lambretta ยังคงไม่มีการเปิดตัว G325 Special แต่อย่างใด เหตุเพราะว่าทิศทางของเศรษฐกิจนั้นยังไม่สู้ดีเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบข้อมูลข่าวเชิงลึก Lambretta ในยุโรปมีแผนจะเปิดตัว G325 Special ในปี 2022 ก็คือปีนี้ครับ แฟนคลับของ Lambretta ในเมืองไทยไม่ต้องห่วง มันเปิดตัวแน่นอน ห่วงแต่ว่ามันจะเปิดตัวด้วยราคาเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปครับว่า ราคาของมันนั้นอาจจะไม่ถึง 200,000 บาท อาจจะอยู่ระหว่าง 180,000 ถึง 200,000 บาท แต่นั่นคือสิ่งที่วิเคราะห์ไว้เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา มาถึงวันนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปครับ ผมมีความเชื่อว่า Lambretta นั้นจะไม่ได้วางราคาต่ำกว่า 200,000 บาทในเมืองไทยอย่างแน่นอน คู่แข่งรายสำคัญก็คือ Vespa GTS 300 Supertech หรือ GTS Super Sport 300 HPE วางราคาอยู่ที่ 120,000 บาท มีทอน 100 หรือตัว GTS 300 HPE 75 ปี Anniversary Special Edition ก็มีราคาที่สูงถึง 260,000 บาท มีทอน 100 หันมาดูสเปคของ Lambretta G325 Special ที่ดูเหมือนจองตำแหน่งไว้ค่อนข้างจะพรีเมียม โครงสร้างตัวถังทั้งคันเป็นแบบโมโนคอก ชิ้นส่วนรอบคันทำจากเหล็กอยู่ในเกรดเดียวกับเวสป้า ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ Lambretta เองก็แตกต่างจากเวสป้าเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า Lambretta เริ่มต้นในปี 1947 หรือว่าพ.ศ. 2490 มาถึงวันนี้ 75 ปีพอดีครับ แม้ว่าจะมีการหยุดผลิตไปบ้าง แต่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานกับชื่อของแบรนด์ที่มีความเหนือชั้น ผมจึงมีความเชื่อว่า ฝรั่งของอิตาลีคงไม่วางราคาไว้ถูกกว่าเวสป้าจนเกินไป เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณค่าของแบรนด์ก็จะเสียไปด้วย ย้ำนะครับว่า โครงสร้างตัวถังเหล็กทั้งคันเป็นแบบโมโนคอก ชิ้นส่วนภายนอกทั้งบังลม บังโคลน ฝาครอบด้านข้าง เป็นเหล็กครับ โดยเฉพาะฝาครอบด้านข้างนั้น ถ้าล้มไปแล้วสามารถถอดเปลี่ยนได้ รูปแบบดีไซน์ของ G325 Special คันนี้ ดูแล้วชัดเจนนะครับว่ามันคือ Big Scooter ในแบบคลาสสิก หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full LCD ปัจจุบันนี้ไม่แน่ครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น TFT ก็ได้ กุญแจแบบ Smart Key หรือสวิตช์กุญแจแบบเตาแก๊ส ชุดไฟ LED รอบคัน ไฟหน้าโคมทรงหกเหลี่ยม มีไฟ LED 2 ชั้น ด้านบน 3 ดวง ด้านล่าง 3 ดวง เบาะนั่งยาวตอนเดียว พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ เครื่องยนต์เป็นแบบสูบเดียว ปริมาตรจริงอยู่ระหว่าง 325 ถึง 330 ซีซี ที่ฝาครอบชุดสายพาน ปั๊มตราแลมเบรตต้าอย่างโดดเด่นและสวยงาม ดิสเบรกหน้าหลัง 2 ลูกสูบ พร้อม ABS โดดเด่นด้วยโช้คอัพหน้าแบบคู่คอยสปริง พร้อมแขนกระเดื่องซับแรงสะเทือน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก กระแสข่าวของแลมเบรตต้าในยุโรปขณะนี้ มีการคาดหมายครับว่า น่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2022 อย่างช้าสุดก็คงจะเปิดตัวกันในช่วงปลายปี ก็คือที่งาน ICMA Show 2022 ต้นเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ใครที่กำลังสนใจ Big Scooter ในแนวทางของคลาสสิกกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ไม่เกิน 350 ซีซี กับราคาค่าตัว 200,000 บวก จะบวกเท่าไหร่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ